สวัสดีค่ะ เอเลียด คิปโชเก้ ตำนานนักวิ่งมาราธอนโลก แชมป์โอลิมปิกเกมส์2สมัย ชาวเคนยา บินมาถึงไทยแล้ว เพื่อลงแข่งขันวิ่งมาราธอน ส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลก ครั้งที่ 7 ประจำปีพุทธศักราช 2567 Amazing Thailand Marathon Bangkok Present by Toyota ครั้งที่ 7 วันที่ 1 ธันวาคมนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คิปโชเก้และภรรยา เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายเสื้อแข่งขัน และรายงานความพร้อมในการจัดการแข่งขันสำหรับการเดินทางมาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ ถือว่าได้สร้างเซอร์ไพรส์ในวงการวิ่งของโลกเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าตำนานนักวิ่งโลกจะตอบรับมาร่วมวิ่งในรายการนี้ ทำให้นักวิ่งทั่วโลกต่างรอชมกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นระหว่างที่คิปโชเก้อยู่ในประเทศไทย ซึ่งคิปโชเก้จะลงวิ่งในระยะ 10 กิโลเมตร ในรายการนี้ โดยจะร่วมวิ่งกับนักวิ่งชาวไทยและชาวต่างชาติที่สมัครมาเป็นจำนวนมากถึง 33,000 คน โดยจะมีการถ่ายทอดไปทั่วโลก ทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ตั้งแต่เวลา 1:30 น.ถึง 8 นาฬิกา คิปโชเก้วิ่งเวลา 5:45 น.เป็นต้นไป และสามารถรับชมทางไลฟ์สตรีมมิ่งทางเพจ Facebook Amazing Thailand Marathon Bangkok หรือ YouTube Thailand Tri League